โปรเจกต์ สามจุดสาม Share experiences ภาครัฐนะคะ ฝึกงานที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดนครปฐม กลุ่มพัฒนาและส่งเสริมระบบงานยุติธรรม สภาพแวดล้อมและบรรยากาศภายในหน่วยงาน ภายในสำนักงานยุติธรรมจังหวัดนครปฐม สภาพแวดล้อมมีความเป็นระเบียบ เอื้อต่อการให้บริการประชาชน มีการจัดแบ่งกลุ่มในการทำงานอย่างชัดเจน และเป็นสัดส่วน เจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับพร้อมให้คำปรึกษา และพร้อมแก้ไขปัญหาทางกฎหมาย และความยุติธรรมให้แก่ประชาชนที่เข้ามาใช้บริการ วัฒนธรรมองค์การที่เด่นชัด มีนโยบายไม่รับของขวัญและของกำนัลทุกชนิด มุ่งเน้นที่จะบริการจัดการองค์กรอย่างอย่างมีธรรมาภิบาล เพื่อสร้างศรัทธาและเชื่อมั่นแก่สังคม ว่าสำนักงานยุติธรรมจังหวัดนครปฐมเป็นองค์กรธรรมาภิบาล โดยมีเจตจำจำจำนงในการปฏิบัติหน้าที่และบริหารงานของแผ่นดิน ด้วยความสำนึกและตระหนักในความรับผิดชอบที่มีอยู่ จะตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใสและตรวจสอบได้ ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง ได้จัดทำอินโฟกราฟิก ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายเพื่อให้ทางสำนักงานยุติธรรม เผยแพร่ในช่องทางออนไลน์ต่างๆ สอง ได้ลงพื้นที่ไปนิเทศศูนย์ยุติธรรมชุมชน ในเขตจังหวัดนครปฐม ลงพื้นที่เพื่อให้บริการและสร้างการรับรู้ ประเด็นใฝ่รู้ ได้เข้าใจถึงภารกิจและอำนาจหน้าที่ของสำนักงานยุติธรรม และได้เข้าใจกระบวนการทำงานอย่างเป็นขั้นตอนของสำนักงานยุติธรรมจังหวัดนครปฐม ปัญหาและอุปสรรคที่พบเจอ อุปกรณ์เครื่องมือภายในสำนักงานยังไม่ทันสมัยและและมีความเก่าจึงทำให้ทำงานได้ล่าช้า ยังขาดความรู้เกี่ยวข้องกับงานยุติธรรมของสำนักงาน แนวทางการพัฒนาตนเองจากการเรียนรู้ในครั้งนี้ สอบถามบุคลากรในองค์กร เพื่อที่จะได้รู้ถึงบทบาทหน้าที่ของสำนักงานยุติธรรมว่ามีหน้าที่อะไรช่วยเหลือประชาชนในด้านใดบ้าง โปรเจกต์ สองจุดสาม Share Experience Project ภาคเอกชน ฝึกงานที่สหกรณ์การเกษตรด่านช้างจำกัด สภาพแวดล้อมและบรรยากาศภายในหน่วยงาน บรรยากาศภายในสำนักงานได้มีการจัดโต๊ะของแต่ละฝ่ายอย่างเป็นระเบียบและชัดเจน พื้นที่ภายนอกตัวสำนักงานมีต้นไม้เยอะ ทำให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก วัฒนธรรมที่เด่นชัดขององค์การ ทุกสิ้นเดือนจะมีการจัดประชุมให้กับสมาชิกที่ได้มากู้เงินกับทางสหกรณ์ เพื่อรับฟังปัญหาและนำไปแก้ไขตอนพัก ตอนพักกลางวันในทุกวัน ทางสหกรณ์จะมีอาหารเลี้ยงสำหรับพนักงานทุกคน ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย ใส่ข้อมูลการทำสินเชื่อลงในโปรแกรม ช่วยจัดเอกสารในการประชุม และจัดเตรียมห้องการประชุมประจำเดือน และทุกวันที่ สิบห้า ของทุกเดือนจะมีการลงพื้นที่ไปเก็บดอกเบี้ยสินเชื่อของสมาชิกที่ได้มากู้เงินกับทางสหกรณ์ ปัญหาและอุปสรรคที่พบเจอ การไปเก็บดอกเบี้ยเงินกู้กับสมาชิกที่อยู่พื้นที่ห่างไกลทำให้เสียเวลาในการเดินทาง และบางครั้งพบว่าสมาชิกไม่อยู่บ้านจนต้องไปซ้ำ และการใส่ข้อมูลสินเชื่อลงในโปรแกรม ยังไม่คุ้นชินทำให้ใส่ข้อมูลผิดบ่อยครั้ง แนวทางแก้ไข จัดตารางเก็บดอกเบี้ยล่วงหน้า และแจ้งวันเวลานัดหมายให้แก่สมาชิกได้ทราบก่อนทุกครั้งที่จะไปเก็บเงิน ขอคำแนะนำจากพี่ในสำนักงานในการใช้โปรแกรม ประเด็นใฝ่รู้ ถาม ทุนเรือนหุ้นหมายถึงอะไร ได้คำตอบว่าหมายถึงเงินทุนที่สมาชิกนำมาลงหุ้นกับสหกรณ์ตามจำนวนหุ้นที่ได้กำหนดไว้ในข้อบังคับของสหกรณ์ ซึ่งถือเป็นเงินทุนขั้นพื้นฐานที่ใช้ในการดำเนินกิจการของสหกรณ์